เอากับที่
จักแล้วของกูกะกูกับกูก็มีกูก็ไม่ได้เว้าแล้วแหละ
กระดอ
ของกูนี่นี่มานี่
อืม
เอามึงชื่อเจ๊
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมามาเก็บเห็ดพี่น้อง งดซองนะพี่น้องหอบซองนะตัวนี้นะ หอบหนึ่งเพิ่นค่ะเพิ่นเอาไปให้เรียบร้อยละ
อืม
แล้วนี่หอบหอบหอบที่ซองมันกำลังอ้อพี่น้องนี่
หอบรองพี่น้องเอ้ย
หอบซองหอบซองว่ะ เฮาบ่ได้มาเป็นเดินละพี่น้องบ่ได้มานี่เป็นเดินเดินป่ายละมาหอบนี้เพิ่นขายเห็ด หอบที่ซองนะเด้อพี่น้องเด้อดีเด้อ
คนคลายก็งามงาม
<laughs> นี่
เดี๋ยวนี้ มันจัดเธอส่งน้ำเป็นตัว
นี่ กำลังอ้อพี่น้องเบิ่ง อืมเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังงามงามมันจะมืดเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ตอนค่ำแล้วบ่ได้ มาซาในเฮ็ดเวอันอื่นเลยบ่ได้เฮามาเบิ่งพี่น้องเลย เบิ่งเฮ็ดมากำลังอ้อตัวนี้ กำลังงามงามเลยกำลังออกงามงามเลยว่ะ อย่ามืดนิดนึงพี่น้องเลย อืม กำลังออกงามเลย งาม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  โอ้งามที่สุดเลยจ้า ตัวนั้นคายไปเทละเล็กเทละน้อยพี่น้องเลย นี่ อืม นี่ ตัวนี้กำลังงามตัวนี้กำลังเป็นดอกน้อยงามพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นดอกน้อยงามเลยตัวนี้นะมึงแน่ ตัวนี้เริ่มละเริ่มนั่นละเริ่มนั่นปิดได้ละ เบิ่งดอกตัวนี้ นี่ ตัวนี้กำลังกระจ้อพี่น้องนะเบิ่งกำลังเป็นจ้อกระจ้อเป็นดอกเห็ดอยู่ไหนเบิ่งไง อืมกำลังกระจ้องามเลยพี่น้อง ก็เริ่มนี่ตัวนี้คือกันพี่น้องกันนี่ มันจะมืดเลยพี่น้องที่จริงนะมันเป็นดอกเห็ดมันยุ่มมันยุ่มมันยุ่มอยู่นี่ นี่ เบิ่งโอ้ยงามงามงามเบิ่งทางนี้ นี่นี่พี่น้อง นี่ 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 งามขนาดพี่น้องเลยกำลังเป็นยุ่มอ้อเบิ่งนี่ งาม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 ตัวนี้ก็พร้อมนี่ คือว่าแหละสาวผู้ไทยก็บ่ได้มาเป็นเดือนแล้วพี่น้องเลย เป็นเดินเดินป่ายแล้วบ่ได้มานะเอ่ยเพิ่นฮักกะมามื้อนี้ นะเห็นเพิ่นเอาเฮ็ดไปให้ได้หอบนึงแล้วหอบที่สองแล้วตอนนี้เริ่มอ้อยแล้วหอบที่สองเด้อเบิ่งนี้บ่อนี้มันหาดเด้พี่น้องอ้อยบ่อนี้นำอ้อตัวนี้นำ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดแล้วมันมันหาดบอนคางมาเด้มันก็อ้อน้ำมูคางน้ำพร้อมนี่ นี่ เบิ่ง ภาพมืดภาพโมก็ขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าตัวนี้มัน ถ่ายตอนตอนแรงๆพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนสายถ้าถ่ายตอนสายนะมันอาจจะแจ้งกว่านี้ เพราะว่า ไฟอยู่ในโทรศัพท์มันก็บ่นั่นปานใดนะพี่น้อง ที่จริงบ่ได้อัดคลิปแต่โดนเลยพี่น้องบ่ได้อัดคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งนะ เพราะว่าเราไปหันไปนี้ว่าก็ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเลย บางเทื่อก็เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ไปแล้วก็บ่ได้ทันซ้ำพี่น้องบ่มีเวลาแน่ บางเทื่อก็ไปน้ำหมู่ไปหาอยู่หากินน้ำหมู่หลายคนกับ พกอันนั้นไปพกอันนี้ไปแล้วบ่ค่อยได้อันนั้นพี่น้องเลย มาเบิ่งทางด้านนี้พี่น้องบ่นี่ เบิ่งมันนี่มันแจ้งๆนี่พี่น้องแต่กันมืดนี่ ทางนี้ก็เริ่มคือกันพี่น้อง ทางนั้นเขาก็เอาได้เลย เมื่อเช้าแล้วก็มีคนมาซื้อเอ้ยเพิ่นว่า ทางนี้เริ่มและทางนี้เริ่ม มาทันได้อ้อตัวนี้อ้อหากะมืดหากะเริ่มยกะจ้ออีทางนี้ หายงวดทำอิดงวดที่ช่องหากะสิเริ่มแบบนี้ เฮ็ดบ่พอหายพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เขาบ่เอาถึงอันนั้นเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ เริ่มขายดีในช่วงนี้ เด็กตัวนี้ก็งามกำลังออกงาม มื้ออื่นนี่เริ่มแล้วมื้ออื่นนี่ขายแล้วเนี่ย กำลังเป็นออดอกคัก นี่เบิ่งตัวนี้พี่น้อง เบิ่งตัวนี้ฮะกะกะจออ้อพี่น้องเอ้ยกำลังงามเลยนี่นะนี่ อ้าย เอาเพื่อพี่น้องเบิ่งใช่ไหมนะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ หลังจากไปถ่ายคลิปจะดุดละ ไปก่อนนะพี่น้องเด้อสาวผู้ไทยคือเบิ่งใช่ไหมละไปก่อนไปก่อนฮะ เออเออเออ ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอมกขอบเจอสำหรับการรับชมการติดตามพี่น้องเด้อ ไปก่อนพี่น้องไปหาเฮ็ดเวก่อนบ้านนี้นะบ๊ายบาย